ผมไม่ค่อยชอบโลโก้เกมเลยครับแล้วก็ฟอนต์แล้วก็สีที่เขาเลือกใช้นะฮะผมรู้สึกว่ามันดูอุ้ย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 หวัดดีจ้าเฮ้ยนี่มันมีหลายโหมดให้เราเลือกด้วยนะฮะ คือถ้าเป็น All Star เนี่ยแน่นอนนะครับโหมด Hard เนี่ยก็น่าจะเป็น EX นะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเหมือนจะมีให้เรา3โหมดนะเป็น Easy Medium แล้วก็ Hard นะครับถ้ากูอยู่ใน All Star จังหวะนี้กูกด Hard ไปแล้วนะครับผมแต่ว่ากูขอแบบ basic ก่อนแล้วกันแบบนารูโตะน่ารักน่ารักกันนะกดเลยนะ นะครับผม Force Start คืออะไรวะเดี๋ยวกดแม่งดิคืออะไรวะ Force Start ซึ่งอันไหนคือที่มันจะมาอันไหนคือบ้านวะอันนี้น่าจะบ้านโอเคใช่เรามีตังค์อยู่500นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมวางนารูโตะก่อนเลย ไอ้เหี้ยแล้วคือมันไม่มีวงอะไรให้ดูเลยเหรอว่า skill มันเป็นยังไง กูวางนี่แล้วกันวาง skip wave เดี๋ยวมอนยังไม่ออกเลยมึงจะเอ้าไอ้เหี้ยมอนออกตรงนี้ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยพี่ริกเขามี intro แล้วนะ อ้าวหรอขอดู intro หน่อยได้ไหม rik time
โอ้โหไกลอยู่นะเนี่ยโอ้โหแล้วดูกูวางนารูโตะกูแม่งวางนู่นเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวแม่งมาเป็นแถวเลยเว้ยเดี๋ยวเราวางนารูโตะเอาตรงนี้แล้วกันนะต้าเอ๋นะครับผมโอเค skip wave ไปเลยเงินเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับซึ่งมอนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น นินจานะฮะดูจากผ้าพันแขนแล้วนี่เหมือนเป็นตำรวจโคโนฮะไงไม่รู้ว่ะสรุปใครเป็นคนถูกคนผิดวะเนี่ยก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมมี stream ทุกวันที่ Nimo TV นะครับเริ่มตั้งแต่เวลา2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมจะ stream เกม Roblox Roblox และก็ Roblox นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย นะครับผมซึ่งภาพในเกมเนี่ยนะครับเฮ้ยผมว่าสวยนะนะครับอย่างที่เราเห็นไปตอนแรกเนี่ยมันจะมีแสงเป็นพระอาทิตย์อะไรเงี้ยแม่ง skip wave อีกไอ้เหี้ยชิบหาย wave แรกยังไม่มาถึงกูเลยนะตอนนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโจมตียังไงนะครับผมก็ไปอุ้ย เหี้ยระยะมึงไกลขนาดนั้นเลยเหรอแม่งมึงงัดคาถารอแล้วเนี่ยเฮ้ยยังไงครับตอนนี้ ตียังเนี่ย ฮะไม่ทำไมมึงไม่ตีอ่ะอย่าบอก คือมึงไม่ได้ตีแบบแจ๊ะแจ๊ะแหละไอสัตว์คือมึงตีแบบมึงเรียกลูกน้องมานะครับเป็นร่างเงานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมวางกาละไหมอ๋อนี่ไงตัวกาละเนี่ยมันจะมีแบบว่าลง rank skill มาให้โอเคงั้นโอเคอยู่กูวางตรงไหนวะไอ้เหี้ยวางตรงนี้ไม่ได้นะครับเราไม่มีตังค์นะฮะเดี๋ยวกู skip wave ไปเลยแล้วผมไอ้เหี้ยมอนแม่งเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเราวางไว้ เราวางไว้ไอ้เหี้ยวางไว้ไหนวะเอ้าไอ้เหี้ยกาละวางไหนเนี่ยมึงเป็นตัวเอ้า สรุปมึงวางได้ตรงไหนเนี่ยมึงวางหัวมุมไม่ได้อะแต่คือมึงวางตรงพื้นหญ้าได้นะครับไอ้เหี้ยแล้วกูจะวางไงให้เด็กไม่ด่าละเนี่ย มันก็ต้องวางตรงไอ้เหี้ยเอ้ย กูหงุดหงิดกับมึงมากเลยเนี่ยกูหงุดหงิดกับเกมมากเลยตอนนี้กูวางนี่แล้วกันชิบหายอ่ะกู skip wave ด้วยอ่ะเอามาเด็กเก่าไม่เก่าเดี๋ยวมึงเจอกาละกูหน่อยกาละจัดไปเลยเพื่อนโจนี้นายต้องเอาหน่อยแล้วล่ะเพื่อนโชว์คาถาทรายของนายไปสิเพื่อน skill เลยเพื่อนเอ้ยเอากับแม่งดียัดเก้นะครับผมเดี๋ยวเราอัปเกรดนารูโตะนะครับใช้400กว่านะครับเราอัพไปนะผมกาละ710ไม่มีตังค์นะฮะแต่ผมว่าจริงๆอัพกาละดีกว่านะครับ ดูทรงๆแล้วเนี่ยนะครับเราจะแย่เอานะครับเรา skip wave มี800 อัพกาลาใช้700นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ย range บวกอ๋อนี่คืออัพเวลต่อไปเนาะคือตอนนี้ damage จะอยู่ที่400นะครับผมแล้วก็ range อยู่ที่18นะครับ cooldown อยู่ที่8วินะครับผมคือ damage ประมาณ400เนี่ยกับมอนที่เลือด ไอ้เหี้ยแม่งเลขก็เสือกดูยากเหลือเกินนะนะผมว่าแค่นี้น่าจะเหลือๆแล้วเนี่ย เนี่ยผมว่าผมอัพนารูโตะเล่นๆไปเลยดีกว่านะแต่ไม่มีตังค์นะผมเฮ้ยผมว่าเกมนี้ เงินไม่เฟ้อป่ะในเกมหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยลึกๆโอ้ยเดี๋ยวมอนแม่งเดี๋ยวกูว่าไม่โอเคละกูรู้สึกว่ากูต้องเริ่มวางละกูวางกาลาเพิ่มอีกตัวแล้วกันนะผมดูจากลักษณะมอนแล้วเนี่ยนะฮะมันจะเข้าบ้านกูได้ง่ายๆเลยนะตอนนี้นะผมเดี๋ยวเรารออัพนารูโตะต่อไปเลยแล้วกันเนี่ยเฮียมันดูเดินเข้ามาแบบชิลมากเลยอะเฮ้ยกาลากู damage 300 400นะเว้ยมึงช่วยเกรงใจพี่กูหน่อยนี่คาเซคังเงะเลยนะนะครับผมซึ่ง ตังตอนนี้รีบอัพนารูโตะครับพี่เหี้ยแดกน้ำก่อนเลยสัตว์เจ็บคอไป ไอ้เหี้ยถ้าอย่างนี้เราก็สแปมนารูโตะก็ได้ป่าวะนะครับผมคือนารูโตะตัวหนึ่งวิ่งออกมาในเลือดก็37แล้วนะก็คือฆ่ามอนได้นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับผมแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ผมลองอัพนารูโตะต่อเลยนะซึ่งตอนนี้เราไม่มีตังค์นะฮะไอ้เหี้ยเงินแม่งยากมากโอเคอัพต่อเอ้าซึ่งนารูโตะเต็มแล้วนะฮะซึ่ง damage นารูโตะตอนนี้จะอยู่ที่74นะครับผม range ไม่มีนะครับเพราะว่ามัน spawn ตัวมาจากบ้านนะครับผมแล้ว cooldown ที่โอ้โหเย็ดแม่18วิส้นตีนนะครับนะไม่ดีนะฮะแบบนี้ แต่ว่าเอ้ยเราเน้นสแปมนารูโตะเอาก็ได้บอกว่าไอ้เหี้ยกูวางมั่วๆแม่งเลยมึงมาไอสัตว์แยกร่าง3ตัวเนี่ยไอ้เหี้ย triple นารูโตะมึงรู้จักเปล่า นะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะวางกาละไว้แถวๆนี้นะฮะเนี่ยแต่มันวางไม่ได้อะคืออะไรอะอุ้ยฟุโย เนี่ยมึงจะวางยังไงได้เหี้ยคือ rank มันเป็น rank กลวยแบบเนี้ยนะครับผมกูกด Q cancel กด Q กูกด Q แล้วเพื่อนกูกด Q แล้วทำอ๋อกูพิมพ์อยู่นี่เองที่ผายนะครับผมก็งงๆหลอนๆหน่อยนะครับผมก็เล่นครั้งแรกนะครับผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าเรา spawn นารูโตะมาเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันก็ดูชนะง่ายดีเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวเรารออัพกาลาตัวนี้ดีกว่านะครับคืออัพขั้นต่อไปเนี่ยบวก range ขึ้นมานะครับแล้วก็ลด cooldown แล้วก็บวก damage ด้วยนะครับผมว่าเพิ่ม range ขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วมันก็ลด cooldown ด้วย 1.5 วินะเดี๋ยวเราอัพไปเลยเย้กาลาจัดไปเพื่อนโอ้นี่อัพเต็มแล้วเหรอเฮ้ยมันอัพได้แค่2ขั้นเองนะฮะนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ wave 9นะครับซึ่งผมบอกแล้วว่าชิลมากนะครับคือมงมอนเนี่ยขอให้มานะครับเก่งเก๋านะครับผมอันนี้มาแล้วนะฮะนำทัพด้วย อุจิวะปะเนี่ยมึงอะ มึงอุจิวะหรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่คือพวกมึงคิดจะล้มล้างระบบการปกครองโคโนฮะอย่างนั้นเหรอมึงต้องเจอนี่ baby นารูโตะเฮ้ยแม่งไม่มีหน้าด้วยนะฮะหลอนเลยกูอุ้ยแต่รู้สึกเงินแม่งหายากอะเนี่ย นะครับผมคือมันน่าจะต้องมีตัวเงินเร็วๆนี้นะครับเราจะได้เล่นง่ายกว่านี้นะครับผมคือมอนมันก็มากันค่อนข้างเยอะนะคือผมว่าผมพลาดแล้วนะที่เราเลือกโหมด easy ไปนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าเราเล่นโหมดยากแม่งเลยป่ะนะครับผมรู้สึกว่า คือไม่ต้องทำประตูมาก็ได้นะถ้ามึงจะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วกูก็กระโดดข้ามตั้งนานนารูโตะของเราเนี่ยสามารถรับมือกับไอ้เด็กกระโปรงพวกนี้ได้สบายเลยนะฮะเอ้ยยาดีจังเลยผมว่าระวางกาลาไว้ช่วงนี้ก็น่าจะโอเคนะเพราะว่ากว่ามึงจะรอนารูโตะวิ่งมาชนแม่งได้เนี่ยว่าน่าจะนานนะเดี๋ยวกูขายนารูโตะตัวนี้แม่งเลยได้เหี้ยกูรำคาญนะครับผมเดี๋ยวเรารอวางกาลาแล้วกันซึ่งตังกูยังไม่มาเลยโหยตังมึงขึ้นช้าจริงแล้วพี่ เป็นการเล่นที่ ผมว่ามันน่าเบื่อมากเลยนะฮะอาจจะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีอะไรนะครับผมมันก็เลยยังไม่มีอะไรมันก็คือไม่มีอะไรจริงๆนะฮะคือกูต้องมานั่งรอนารูโตะวิ่งชนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจริงเหรอวะนะฮะซึ่งตอนนี้เหมือน wave ต่อไปจะมาแล้วนะครับเราก็ผมว่าเราวางกาละไว้กูวางแม่งตรงนี้เลยได้ไหมวางได้นี่หว่าเดี๋ยวเราก็วางแม่งเลย wave ที่10แล้วนะฮะตอนนี้นะครับมอนแล้วก็มาจากถ้ำนะฮะไม่รู้มุดมาหรือยังไงเลือด46นะครับผม <laughs> ชิว damage กาละกูสตาร์350ไอสัตว์ไอจริงเนี่ยกูวางกาละอีกตัวหนึ่งตรงนี้จบเลยนะฮะไม่รู้กูจะวางบ้านทำไมไม่คือตอนแรกอะมัน spawn กูในรั้วนี่ไงแล้วเหี้ยแล้วกูก็ตกใจโอ้โหทางมึงแค่นี้เองโอ้โหมอนมึงวิ่งมาแป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้วนะโอ้ตอนแรกกูนึกว่าจะตื่นเต้นนะฮะโอ้แต่พอออกรั้วมาเท่านั้นแหละฮะไอ้เหี้ยโลกกว้างเลยเรียกได้ว่าตอนนี้ผมเบิกเนตรแล้วเรียบร้อยเนี่ยดูดินะฮะคือนารูโตะเรามีโอกาสได้วิ่งเล่นวิ่งเปรี้ยววิ่งผัดออกมาข้างนอกแล้วนะครับผมคือโอ้ยเขามีท่าด้วยเมื่อกี้เหมือนมันเอียงตัวใส่ไงไม่รู้อะดูการต่อสู้ที่สุดแสนจะดูเดือดนะฮะนารูโตะวิ่งใส่และ แค่นั้นจริงๆนะครับผมซึ่งเงินเราก็400สักพักใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวกูรีบวางกาละตรงนี้อีกตัวหนึ่งเลยนะฮะเร็วๆๆอีกบาทไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมเกมนี้มันตังขึ้นช้าจังวะไอ้เหี้ย499เนี่ยมึงสักบาทนึงมึง discount ให้กูหน่อยไม่ได้เหรอวะนะครับผมโอเคผมว่าเราวางอย่างนี้เนี่ยชีวิตอู้ซูมได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยยาแต่คำถามคือวิ่งยังไงอะ <laughs> กูยังไม่รู้วิธีวิ่งเลยเกมนี้กูแดกน้ำแป๊บ โอเคผมว่าผมซูมประมาณนี้พอแล้วกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้อ่ะจะได้ไม่ไกลมากนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะกูลดให้มาอีกหน่อยเดี๋ยวน้องๆใน YouTube จะดูลำบากนะฮะกาละของเราก็เรียกได้ว่าสบายนะครับผมว่ากูวางกาละอีกตัวนึงอ่ะกูวางทุเรศทุเรศอะไรก็ได้อ่ะไอ้ที่หมายคือมึงจะรีบจบนะฮะคือถ้ามึงวางนารูโตะแล้วปล่อยให้นารูโตะแม่ง ร่างแยกออกมาเนี่ยนะครับกูว่าน่าจะชั่วโมงกว่านะฮะเนี่ยกูก็วางกาละดักหน้าแม่งให้หมดเลยนะครับจบนะ easy นะผมแล้วก็ให้นารูโตะโง่ๆเนี่ยวิ่งกันมาเป็นแถวๆอย่างเงี้ยนะฮะกูวางแม่งตรงนี้ได้โอ้ยกูวางตรงนี้ได้ว่ะเหี้ยเอากูวางดักไว้อีกตัวนึงอะเร็วๆครับเร็วๆครับพี่ตังรีบมาครับตังรีบมาเร็วๆครับเร็วๆเร็วๆกูวางให้อีกตัวเอ้าเราวางอีกไม่ได้แล้วเหรอเราวางได้กี่ unit 1 2 3 4 5 6ป่ะประมาณ6ตัวป่ะฮะถ้างั้นเราวางนารูโตะได้ไหม วางได้นะครับผมโอเคแปลว่า max unit ของตัวหนึ่งจะอยู่ที่6ตัวป่ะเนี่ยตรงนี้เรามี 1 2 3 4 แล้วข้างในน่าจะมีอีก2นะครับเนี่ย5 6นะครับผมอ้าวเรียกว่าชิวเอาจริงๆอ่ะขายกาละข้างในแล้วก็มาวางข้างนอกก็ได้นะแต่ไม่เอาดีกว่านะครับมันใกล้จบแล้วนะครับเผื่อบอสมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวขายตัวแล้วมาลงเนี่ยเดี๋ยวมันจะตึงเอานะครับผมตอนนี้นี่ผมว่าเราก็อัพกาละข้างหน้าไปเลยก็ได้นะก็ไอเฟกก็ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรเท่ตรงไหนยังไงนะครับผมแต่ว่าโทนภาพโทนสีของเกมนี่สวยดีแต่กูติดใจอย่างหนึ่งทำไมตัวกูมันไม่ได้เป็นอย่างใน account Roblox กูเป็นปะคือทุกเกมที่กูไปเล่นนะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนั้นอะไอตัวที่พวกมึงคุ้นเคยกันนั่นแหละนะแต่พอมาเกมนี้พวกไปเหี้ยอุบาทเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ ending match แล้วโอ้บอสเลือด1,000โถเอ้ยมึงเจอกาแล้วกูหวดอีกรอบเดี๋ยวก็แตกแล้วเนี่ยยังไงกันเนี่ยมึงอะฮะเฮ้ยแต่ไม่แตกนะไอ้ที่นี่มัน300นะเว้ยเอาชิบหายแล้วเลือดละ100เนี่ยฮะ cooldown 9 วิไม่น่าทันแน่นอนนะกาละนะครับผมแต่ว่าแกรู้จักกับนารูโตะหรือเปล่า นี่โอ้โหวิ่งชนนะบอสเกือบแตกซึ่งบอสมันก็ไม่ได้หน้าตาแตกต่างอะไรกับตัวปกติที่มันวิ่งมานะครับผมแล้วก็แตกเรียบร้อยนะครับผมชนะ โหเฮียบวก100 fish cake เลยเว้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแค่นี้เหรอ ฮะกูรู้สึกว่ากูเล่นนานอยู่นะได้ด่านหนึ่งเนี่ยนะฮะรู้สึกว่านานมากเลยนะ ก็เอาเป็นว่าจริงๆเนี่ยผมว่าผมจะอัดต่ออีกสัก1 EP นะครับแต่ว่า EP แรกเนี่ยผมขออนุญาตจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมก็เรียกได้ว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเกมนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมนี่เป็นการเล่นครั้งแรกของผมจริงๆครับมันก็อาจจะดูเดือดๆด่าๆเล่นไม่เป็นไปหน่อยนะครับผมก็คือทุกเกมที่กูเล่นเนี่ยกูก็เข้ามาเล่นแบบสดๆเลยนะไม่มีการทำการบ้านอะไรมาทั้งนั้นนะนะครับก็หวังว่าจะชอบกันแล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมแล้วก็เรามี playlist เกม Roblox เต็มไปหมดเลยนะครับไปดูท้ายคลิปนะครับผมจะแปะ playlist เอาไว้นะครับอยากไปดูเกมไหนอะไรเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้นะครับสำหรับวันนี้ ไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับผม